ไม่จะ
เอา
เอากดแล้ว
กดแล้วทำไมไม่ติดแล้วก็ดูดิ เขากดรับแล้วนี้กดรับก็กดปิดอ่ะ
กดแล้ว
ระวังกับชีวิต
รับสายรับสายเปิดไป
ตั้งขึ้นอยู่ในนี้ เขาจะไปกินไปดูหนังเขากินข้าวแล้วก็จะไปดูหนัง
ที่อยู่สามที่อยู่สองที่อยู่สองกับที่อยู่สามกับที่อยู่ห้า
ก็รีบกินเลย อุ้มน้อยเดี๋ยวไปควรตั้งกินข้าวเลย กินข้าวก่อนแล้วอาบน้ำ ดอก
ก็อยากไป
ไปกินข้าวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ไป
หนูไม่กลัว ถ้าหนูไม่ออกมาหนูจะกระทืบมาเลย
กินข้าวแล้ว
ยายรู้ไหมถ้าหมีมันออกมาหนูก็จะทืบกระทืบมาเลย
โอ้ยเก่งนะลูกเว้ย เดี๋ยวมาจะกระตื้อมันเลยเดี๋ยวไปกินข้าวเลย
ยายหนูจะกินข้าวชิ้น
กินอะไร ข้าวสวยมาให้น้องหน่อย
ยายหนูสามารถหนีขาก่อน
แต่ถูกบ้านที่อยู่บ้านเปิด บ้านใครเนาะ
ข้าวสวยมาให้น้อง บ้านยารัตดา กุ้งน้อยกุ้งน้อย
นี่ผัดกะเพราไข่ดาว
อร่อยไหม
ยายวันนี้พี่แม่กับ พี่นาเลียต้องเรื่องที่หนูรีบเอากับข้าวดีเลยเพราะหนูกลัว
อันนี้ไม่โดนหนูเมื่อวานนี้โดนทำโทษทั้งสองคนเลย หนียายทั้งสองคนเลย
เฮ้ย
ก็ยังยัง อย่าไปจ้ำเสียงนะสิไม้เมียจิ้มฟินเนาะ ถ้าตีมันไม่เข็ดต้องตีมันนะมั่ง ตีไม่เข็ดต้องตีมันเข็ด
ยายบอกให้หนู
เอาไปเป่าให้ก่อนเนี่ย มันก็ไปร้องเพลงนะอายเขาเนี่ย